สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว iQOO Neo สิบ มือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงและสุดแรงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Vivo ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็มคือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งมันตัวนี้ให้มา ซี พี ยู มีความเร็วความแรงจริงกับตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ตัวนี้ให้แรมมา สิบสอง กิก บวกเป็น สอง กิก เป็น ยี่สิบสี่ กิก กับความจุตัวเครื่องให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็นรุ่นเบสผมซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้คือระบบให้มาจัดเต็มมาก Android สิบห้า พร้อมหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ หน้าจอ refresh คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลำโพงคู่บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง ขอบจอมีความบาง แบตให้มาคือเยอะจริง ความจุแบตคือ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ พร้อมด้วย fast charge ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก ซึ่งพี่ใช้งานมาหน้าจอความคมชัด หนึ่งจุดห้า เค กับหน้าจอ AMOLED ให้มาจัดเต็มมาก พร้อมด้วยระบบระบายความร้อนแบบตัว เจ็ด เค Ultra วี ซี คือจัดเต็มมากแล้วก็มีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับความร้อนบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสุดมาก พร้อมด้วยกล้องหลังของตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ถือว่าจัดเต็มจริงครับ กับราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะ ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าที่พีทำการปักผมไว้ให้นะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผม มาดูว่าข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาและแรกคือเรื่องของสเปคครับ สเปคตัวนี้ให้มาคือจัดเต็มมากครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าสเปคตัวนี้ให้มาแบบสุดมาก ซึ่ง ซี พี ยู ก็บอกเลยว่าโคตรแรงครับ เป็น ซี พี ยู ที่มีพื้นฐานหรือว่าความเร็วเทียบเท่ากับตัว Snapdragon แปด Elite ครับ ถือว่าตัว แปด เอส Gen สี่ ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง แล้วผมหน้าจอในการทัช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มีความ smooth จริง ซึ่งหาได้ยากมากกับ rate ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทที่ให้มาจัดเต็มมากครับนี่ครับ เห็นว่าเป็นตัวนี้เป็นตัว ซี พี ยู Octa Core ความเร็วสูงสุดคือ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมากครับนี่ ซึ่งบอกเลยว่าความ smooth ROM ของ Vivo ในเจ้าตัว iQOO Neo สิบ ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับพร้อมด้วยหน้าจอให้เรามาสีสันดีมาก สามารถสู้แสงสูงสุดคือ ห้าพันห้าร้อย nit ครับ กับหน้าจอความคมชัด หนึ่งจุดห้าเค หน้าจอที่ใช้ตัววัสดุแบบเปล่งแสงคือตัว ซี เก้า Plus ซึ่งเป็นหน้าจอเดียวกับรุ่นมือถือที่ราคา rate สามหมื่นทำอ่ะ ตัวนี้ราคา rate หมื่นกว่าบาท ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งพีชอบตัวขอบจอมากครับ หลังจากพีใช้งานมารู้สึกว่าตัวขอบจอจะมีความบางเข้ากับตัว body ของเครื่องได้ดีพอสมควรถือว่าดีมากผมตัวนี้ครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากครับ พร้อมด้วยประเภทของความจำของตัว ROM ตัวนี้ให้มาคือ ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ผมในการอ่านเขียนบอกเลยว่าเร็วจริงครับ ตัวนี้พร้อมกับตัวประเภทแรมตัว แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Ultra บอกเลยว่ามีความเร็วระหว่าง ROM กับแรมให้เรามาจัดเต็มมาก ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าในการดาวน์โหลดในการอัปโหลดข้อมูล ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ยืนยันเลยว่าใช้งานมาตัวนี้เพียงพอมาก ซี พี ยู ก็ใช้ตัวกระบวนการผลิต สี่ นาโนเมตร ในการจัดการความร้อนหมดว่าตัวนี้ให้มาดีจริงครับ แบตให้มาก็เยอะมากตัวนี้แบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์มาคิดดูว่าแบตก็อึดถ้าผมให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชม พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากกับความบาง แปดจุดศูนย์เก้า มิลลิเมตร พร้อมกับน้ำหนักให้มา สองร้อยหก กรัม ซึ่งพีทำการใช้งานมารู้สึกว่าตัว body มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำสีสันออกมาเก็บ detail ของฝาหลังอ่ะมีความสวยงามจริงครับ นี่ ซึ่งพี่รู้สึกว่า itel อ่ะทำลวดลายตรงนี้ออกมา iQOO นะครับผมทำลวดลายออกมาได้อย่างเพียงพอมาก ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ นี่บอกเลยว่าสุดมากครับ นี่บอกเลยว่าเพียงพอมากตัวนี้ผมซึ่งพีชอบในการโชว์ body ของตัวเครื่องมาก รู้สึกว่าการดีไซน์ที่มีความโค้งมนเนี่ย เวลาผมเราจับเราจะรู้ว่าตัวขอบจอเนี่ยจะเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือมาก เล่นเกมหมดเลยตัวนี้ลดอาการเมื่อยล้าของมือเราเยอะมากครับทำให้เราจับถนัดมือจริงเล่นเกมบอกเลยว่าสุดมาก ซึ่งพีใช้งานมากับดีไซน์นี้บอกเลยว่ามีความสวยงามจริงครับ ยืนยันจากพีไปเลยว่าตัวนี้ body ให้มาจัดเต็มมาก พร้อมกับตัวนี้เป็นตัวชิปที่มีการประมวลผลโดยใช้ตัว คิว หนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นของ iQOO เลยตัวนี้เป็นชิปที่เอาไว้เล่นเกมในการดันตัว frame rate ในการใช้งานตัวประสิทธิภาพของกราฟิก ตัวนี้ออกมาถือว่าจัดเต็มมากของตัว คิว หนึ่ง ถือว่าตัวนี้ให้เรามานะครับ สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ อันนี้ผมความลื่นไหลของหน้าจอนะ นี่ครับ เอาตรงนะ สเปคคือสเปค แต่พอพีใช้งานจริงรู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect ไม่แปลกครับผมที่ขายดีอ่ะ คือมันแบบรู้สึกว่ามันใช้งานได้โอเคมากอ่ะครับผม touch ดีมากแล้วก็สามารถปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอปรับได้เป็นนี่ครับผมให้ดูกันนี่ครับผมเราก็ไปที่คำว่าตั้งค่าผมซึ่งเป็นข้อดีของพีมากพีใช้งานมารู้สึกว่าในการปรับมันปรับง่ายดีครับ ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิรตซ์หรือว่าเราจะปรับเป็นอัตรา refresh อัตโนมัติแล้วก็ปรับได้นะครับ ก็ถือว่าให้เรามาดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับ นี่ความลื่นไหลบอกเลยว่ามันมีความลื่นไหลจริงนะผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็สามารถโคลนแอปได้สามารถเป็นหน้าจอได้ตัวนี้มีให้เราครบนะครับ แล้วก็ support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก และ Wi-Fi เจ็ด ครับ ให้เรามาจัดเต็มจริงในการ support Wi-Fi ครับบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอมากครับ แล้วก็สามารถทำการแชร์ Hotspot เป็น Wi-Fi หก ก็ได้ผมตัวนี้ถือว่าให้มาสุดจริงนะครับ นี่ความลื่นไหลนะครับผมซึ่งพีก็ใช้งานมารู้สึกว่าระบบตัวนี้มีความปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับ มาดูว่าตัวนี้เรื่องลำโพงเป็นไงบ้าง ซึ่งพีสัมผัสมาลำโพงเป็นลำโพงตัวที่บอกเลยว่าคุณภาพจัดเต็มจริงเป็นลำโพงคู่ที่เสียงมีความกระหึ่มมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไร อันนี้ซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอนะครับ คือเสียงบอกเลยว่าเสียงโคตรดีครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
คือพีฟังเพลงมาพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำเสียงออกมาได้อย่าง perfect มาก เสียงกลางเสียงแหลมถือว่ามีความแบบสมมาตรของเสียงจริงครับ เฮ้ย ตัว iQOO เนี่ยคือบอกเลยว่าทำออกมา Neo สิบ ตัวนี้อ่ะคือ perfect จริง เสียงออกมามีความกังวาน มีความฟังชัด แล้วก็เป็นเสียงโดยใช้ สามดี ด้วยเล่นเกมบอกเลยว่ามีความกระหึ่มดีจริงตัวนี้ทำให้รู้ว่าศัตรูเราอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect จริงในเรื่องเสียงครับ ซึ่งพี่ยอมรับว่าเสียงคือดีจริงตัวนี้นะครับ สำหรับตัวผมหน้าจอตัวนี้สามารถในการเปิดสูงสุดของหน้าจอคือนี่ครับเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ ครับ ถือว่าเปิดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวหน้าจอออกมาได้อย่างสีสันมีความสวยงามจริงครับ บอกเลยว่า work มากหลังจากพี่สัมผัสมารู้สึกว่าตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ โหอย่างแจ่มมา คือหน้าจอสวยงามมากครับผมตัวนี้นะครับ หลังจากพี่สัมผัสมารู้สึกว่าหน้าจอแสดงผลออกมาสีสันบอกเลยว่าสุดจริงแล้วก็สู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอมาก ซึ่งผมใครที่หาในการใช้งานตัวนี้พี่จะไปจัดเต็มบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสุดมากสัพพิยะเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ปรับสูงสุดทุกเกม สบายหายห่วงครับ เกม Genshin Impact ครับ ซึ่งเป็นข้อดีพี่พบเจอมากเล่นเกมนี่แหละ เล่นเกมโคตรดีระบบระบายความร้อนบอกเลยว่าสุดมากครับ เกม Genshin Impact ครับ พี่ปรับเป็นสูงสุดตัวนี้ทำ frame rate ออกมาได้อย่างสุดยอดมากอันนี้ขอชื่นชมครับ พับ จี Mobile พี่ปรับเป็น เก้าสิบ เฟรมหรือว่าพี่ปรับเป็น Ultra เอช ดี อาร์ มาดูตัวนี้ทำการบ้านออกมามีความ smooth จริงครับ ตัวนี้สามารถดัน frame rate ได้เยอะจริงครับ คือ gyro ทำออกมามีความ smooth มากครับผมในการที่เราเล่นเกมถือว่าสุดจริง อาร์ โอ วี สูงสุดสบายหายห่วงนะครับ เกม Free Fire สูงสุดสบายหายห่วง ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าทุกเกมปรับสูงสุด ซี พี ยู Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ทำออกมาได้อย่าง Perfect มากครับ อันนี้ขออย่างเลยว่ากล้องให้เรามาจัดเต็มจริงสำหรับคุณภาพนะครับ นี่ เรื่องเกมเกมส่วนตัวนะใช้งานมาถือว่าสุดยอดมาก มีฟังก์ชันของตัวเกมให้เราด้วย ซึ่งผมบอกว่าตัวนี้มีการปรับตัวฟังก์ชันของตัว Ultra Game Mode ด้วยให้เราถือว่าสุดยอดจริงครับผม ซึ่งพีก็ใช้งานมาในการปรับตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากนะผม มีการชาร์จแบบบายพาสให้เราด้วยนะผม มีการควบคุมด้วยการเคลื่อนไหวตัวนี้มีให้ก็มีให้เรา ถือว่าเยอะจริงกับฟังก์ชันเกม ซึ่ง iQOO ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง Perfect จริงครับสำหรับตัวกล้องของเจ้าตัว iQOO Neo สิบ บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงกับกล้องหลังเลนส์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ความคมชัดที่ ห้าสิบ ล้าน พร้อมกับกล้องหน้าแบบเจาะรูให้มา สามสิบสอง ล้าน แล้วก็มี ultra wide แปด ล้านให้มาถือว่า เต็มที่จริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มารู้สึกว่าในการถ่ายรูปตัวนี้ในการจับโฟกัสถือว่าจับได้อย่างง่ายดายจริงครับที่หมวดกลางคืนมีภาพคน มีภาพถ่าย มีวิดีโอผมตัวนี้ แล้วก็มีตัวเอกสาร Ultra เอช ดี นะผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง มีหมวด ห้าสิบ ล้านเพราะว่ามี slow motion มี Time Lapse ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริง มีการใช้โหมด Super Moon ด้วยผมตัวนี้ในการซูม ซึ่งบอกเลยว่าสุดมาก ซึ่งพีทำการสัมผัสตัวนี้มาในการใช้งานบอกเลยว่าสีสันในการ skin tone ดีมากครับ ถือว่าตัว iQOO Neo สิบ ทำออกมาเรื่องกล้องบอกเลยว่าเพียงพอมากครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอจริง หลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานได้ smooth จริงครับ เรื่องกล้องสีสันดีมาก เก็บ detail ของรูปภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังตัวนี้ทำออกมา perfect มากครับ นี่ สีสันดีมากผมหลังจากพีไปสัมผัสมา ซึ่งเป็นข้อดีที่พีพบเจอกับตัวนี้กับงบ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท แต่ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ สีสันของกล้อง skin ของกล้อง ถือว่าให้มาเพียงพอมากครับ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่า ROM ตัวนี้บอกเลยว่า ROM perfect มาก ซึ่ง iQOO ดีกรีมาจาก ROM vivo ครับ ดังนั้นบอกเลยว่าในการ touch ในการปรับแต่งรูปดีกรีก็จะมาจาก ROM ของ vivo นั้นบอกเลยว่ามีความ smooth แล้วก็มีการลบวัตถุโดยใช้ เอ ไอ ตัวนี้ก็มีให้เราปรับปรุงด้วย ถือว่าจัดเต็มจริงครับ บอกเลยว่าสุดมากครับผม มี เอ ไอ เข้ามาแทรกด้วย ซึ่งพีชอบกล้องหน้ามาก รู้สึกว่ามันจะมีความใสความ clean ของกล้องดีจริง confirm เลยว่ากล้องให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ และข้อดีพี่ชอบอีกก็คือตัวอุปกรณ์ครับผม มีให้เราครบเลยตัวนี้มีตัวเคสครับ ซึ่งดีไซน์ของตัวเคสก็ถือว่ามีความสวยงาม ใส่กับตัวมือถือของ iQOO Neo สิบ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ แล้วก็ผมอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบเลยผมตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง มีทั้งตัวเดี๋ยวผมให้มา คืออันนี้ขอชื่นชมผมมีสายชาร์จครับ Type C to C ให้เราเรียบร้อย แล้วก็ผมตัวนี้มีหัวชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ถือว่าอุปกรณ์ของเจ้าตัว iQOO Neo สิบ ไม่ได้กักนะผมตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริง ซึ่งพีทำการรองรับ Fast Charge มาบอกเลยว่าตัวนี้ Fast Charge คือเร็วจริงครับ มุมมองพี่นะสรุปว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมากับข้อดีพี่เจอคือเรื่องของสเปค เรื่องของดีไซน์ของกล้องของลำโพงทุกอย่างคือ perfect กับงบ หมื่นสองพันแปดร้อย บาท บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับหรือที่ตะกร้าสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ